และตัวนี้นะครับได้ดิสเบรกหลังนะครับ เพราะว่าจะมีอยู่เฉพาะตัว TRD
ถูกต้อง
นะ ถ้าเป็นตัวธรรมดาขับสองขับสี่นะครับก็จะเป็นดำ
จะเป็นดัม เครื่องเสียงจะเป็นของ เจ บี แอล นะครับ ตัว ที อาร์
นะ
ดี นะ เครื่องเสียงจะไม่เหมือนตัวธรรมดานะผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หนึ่งสวัสดีครับผม วันนี้นะครับมาพบกับทูและพี่หนึ่งนะครับ ที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ วันนี้เราอาจจะแปลกไปนิดนึงปกติเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาของรถตู้นะครับ
ครับ
แต่วันนี้เรามีทีเด็ดมาพอดีเป็นของใช้คำว่าทีเด็ดหายากและสวยงามด้วยนะครับอ่ะ
อ่ะ
นะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Fortuner นะครับ ตัว สองจุดแปด TRD ปี สองพันสิบหก นะ ผมเสนอขายในราคาเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น
นะ
ตัว TRD นะจะต่างจากตัวปกติโดยสิ้นเชิงเลยนะ
ครับ
บางคนบอกว่าภายนอกเหมือนกันแต่มันต่างไงทั้งในส่วนของช่วงล่างนะครับ ออปชั่นภายในรถ
แตกต่างไปหมดนะ
ยันเครื่องเสียง นะครับ
ให้ดูข้างหน้าก่อนครับ
มาผมไล่เรียงกันเลยนะครับคันนี้
ทั้งคันนี้ไม่มีชนน็อตไม่มีขยับ
ครับผม
สวยเดิมๆโครเมียมนะครับ
ใช่
ขัดเงาอีกวับนะครับ สะท้อนแสงแสบตาแน่นอน
มาเลยนี่นี่นี่ส่องเลย ไม่พูดเยอะโชว์ของเลยดีกว่านะครับ
อ่ะ
กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะ เงากริปนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะ ไม่มีริ้วรอยแตกลายงานนะครับ ไม่มีลอกล่อนนะครับ สีสวย สวยจริงๆ
ดูสีบนฝาโปร่งนะครับ สะท้อนแสงเหมือนผิวกระจก
เห็นท้องฟ้าบนฝากระโปรง
นะ
นะ เงา
นี่นะครับต้องสีเงาฉ่ำแบบนี้
เงาฉ่ำ ครับผม
นะครับ แล้วก็ไฟ
ตัวไฟไฟตรงนี้เป็น แอล อี ดี หรือยังพี่หนึ่ง
เป็นแล้วครับ
ครับผม
เป็นหาให้แบบโปรเจคเตอร์มานะครับ แล้วก็มี
ครับผม
แอล อี ดี แบบเม็ดเล็กๆนะครับ ตรงนี้ข้างหน้านี้นะครับ มันมาเป็นทั้งชุดนะครับ
ใช่
ชุดใหญ่นี้เป็นสเกิร์ตนะครับ ติดชิ้นเดียวนะครับ
ใช่
กับตัวรถถ้าเกิดใช้เงินออกรถเพียงหลักหมื่น
นะครับ
ท่านจะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ สองหมื่นสองพัน
อันนี้คือเราคุยดาวขั้นต่ำ
สองหมื่นสามพันแบบ ดาวขั้นต่ำนะครับกัน
ตัวนี้นะครับ
ล้อแม็กขนาดยี่สิบ
เป็นล้อแม็ก TRD นะครับ ขนาดของวงล้อนะครับ เป็นขนาดแม็ก ยี่สิบ นิ้วนะครับ ตัววัสดุ ตัวล้อเนี่ยเป็นล้อฟอสนะจ๊ะ ไม่ให้ล้อเหล็กนะ เออ นะครับ ตัว TRD จะให้มาเป็นล้อฟอสนะครับ standard จากศูนย์เลยนะครับผมโลโก้ TRD แดงชัดเจนนะครับ แม็กเป็นแม็ก หกก้านนะครับ เป็นแม็กหกก้านนะ เป็นวัสดุฟอสนะครับ ให้น้ำหนักเบาแข็งทนทานนะ ตัวรถนะครับ จะเป็นสีดำสนิททั้งคันนะครับ มือเปิดประตูโครเมียมนะครับ เป็นกุญแจ keyless นะ ตัวนี้แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะของกุญแจ keyless นะครับ กระจกมองข้างนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวมุมกระจกนะ มีไฟเลี้ยวมุมกระจกนะครับ ตัวนี้นะครับ บันไดข้างนะ บันไดข้างนะครับ สวยใสนะครับดำสนิทเลยนะ ไม่มีริ้ว เห็นไหมคุณเห็นไหมว่าตัวชิ้นชิ้นของไฟเบอร์เขาเนี่ยตัวนี้ไม่มีริ้วรอยนะ
เหล็กโครงหลังคานะครับ สามารถวางของวางกระเป๋าวางจักรยานได้ที่เราเห็นบนท้องถนน และก็วัตถุประสงค์อีกหนึ่งอย่างนะครับกันเวลารถพลิกคว่ำหลังคาบุบ
ใช่
นะครับ ตัวนี้กันนะครับ
มันก็เหมือนดามโคมไปหนึ่งชั้นน่ะ
รับแรงกระแทกถูกต้อง
นะ
นะ รับแรงกันกระแทกได้นะครับ แล้วก็มาต่อ
มา
คมมาดูนะครับขอบนะครับ
อ่านี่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 ขอบ
ไล่มาตั้งแต่ข้างหน้า
สำคัญเลยนะ ตั้งแต่มุมกระจกนะครับมองข้างนะครับสุดประตูบานที่หนึ่งบานที่สองและสุดตัวรถนะครับเป็นไล่
ใช่ครับ เส้นเดียว
โครเมียมนะสีดำโครเมียมคุณรู้อยู่แล้วความลงตัวนะครับสวยหรูนะ
และตัวนี้นะครับได้ดิสเบรกหลังนะครับเพราะว่าจะมีอยู่เฉพาะตัว TRD
ถูกต้อง
นะถ้าเป็นตัวธรรมดาขับสองขับสี่นะครับก็จะเป็นดำข้างหลังเป็นดำนอกจากว่าจะเป็นปีที่แปดขึ้น
จะเป็นดำ ใช่ ถูกต้องครับผม
นะครับฝากระโปรงฝาท้ายนะครับต้องเป็นลักษณะไฟฟ้านะครับเป็นตัว TRD Sport Revo
ถูกต้อง ครับผม
นะตัวนี้เปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับอันดับแรกเลยครับน้องทูต้องไล่ตะเข็บกันไปก่อนให้ลูกค้าเห็นนะครับว่ามันเดิม
มา body คันนี้นะครับเดิมๆเลยนะเดิมๆเลยนะไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม่นะครับสวยงามทุกจุดนะ
ใช นะดูนะครับน็อตไม่เคยมีขยับนะครับ
เพจ TRD Sportivo นะครับชัดเจนนะครับเพจ TRD Sportivo ชัดเจนนะครับบ่งบอกให้รู้ว่ารถคันนี้เป็นตัวแต่งพิเศษ standard จากศูนย์คือตัว TRD นะชุดแต่งรอบคันนะสังเกตดีๆสวยงามนะครับมีกล้องหลังนะครับ
ครับ ไฟเบรกนะครับ
ทีนี้มาในส่วนภายในกันบ้างพี่หนึ่ง
เราเริ่มจากฝั่งซ้ายเลยแล้วกันนะครับ
อ่ะไป
เครื่องเสียงนะครับให้ของอะไรมาครับยี่ห้อ
เครื่องเครื่องเสียงจะเป็นของ เจ บี แอล นะครับตัว ทีอาร์
นะ
ดี นะเครื่องเสียงจะไม่เหมือนตัวธรรมดานะผมเรียนแจ้งก่อนเลยว่าตัวนี้ฟังเพลงดีมากๆนะครับนี่คือหนึ่งข้อแตกต่างนะครับช่วงล่างเครื่องเสียงอ c เซสซอรี่ภายในคุณสังเกตได้ว่ามันต่างนะ
นะครับพอมาเริ่มที่เบาะนะครับเบาะฝั่งซ้ายนี่ผมต้องบอกนะครับว่ามันไม่มีคนนั่งแน่ๆนะครับเพราะว่าเบาะยังตึงยังไม่มีรอยนะครับ
ครับผม หนังตึงมากๆเลยนะ
นะ
หนังตึงมากๆเลยนะ
สีออกแดงเข้มนะครับสีแดงเข้มนะครับสลับกับดำนะครับแล้วก็ไล่ได้นะครับด้วยสีแดง
ใช่เป็นแดงเข้ม ครับผม
นะครับแล้วก็ข้างข้างบนตรงนี้นะครับแอร์แบ็กสองฝั่งแน่นอนนะครับแอร์แบ็กแอร์แบ็กนะครับเฉพาะข้างหน้านะครับน้องทูมีอยู่สี่ใบ
แอร์แบ็กสองฝั่ง สี่ใบ
นะครับที่เสานะครับฝั่งละสองแล้วก็พวงมาลัยแล้วก็คอนโซลหน้าและอีกอย่างนะครับที่เก็บของมันวางได้สองแบบนะครับ
ครับผม อือฮึ แบบไหนเอ่ย
มีใส่ได้สองแบบนะครับ
ครับผม
เปิดลงมานะครับ
เป็นเกียร์ล่าง
อ่าเกล่างนะครับดูนะครับสะอาดไม่เคยใส่ของนะครับแล้วก็ข้างบนที่ตัว TRD นี้เรากดเข้าไปนะครับมันก็จะเปิดออกนะครับนี่ก็ไว้ของนะครับแยก
เอ้ยจะแตกต่างกับตัวธรรมดานะตัวธรรมดาตรงปุ่มเปิดแก๊สจะเป็นคำว่า Fortuner นะแต่พอเป็นตัว
ใช่
TRD นะครับพี่หนึ่งอีกทีให้ตากล้องซูมไปนะครับ
อ่า นี่นะครับ
ตัวตัวเปิดเก๊ะเห็นไหมตัวที่เป็นปุ่มนะพอเรากดเปิดเนี่ยตัวธรรมดาจะเป็น Fortuner แต่พอตัวนี้เป็น TRD เขาตีคำว่า
ใช่
TRD เลยนะ
อ่ะ
อ่า
แล้วมานะครับตัวนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะ TRD หุ้มหนังด้วย
ตัวนี้ไม่ใช่แมกกาไลนะเป็นหุ้มหนังเหรอพี่หนึ่งใช่ไหม
นี่นะเนี่ยหุ้มหนังนะครับนิ่มนะครับนี่นิ่มแล้วก็เย็บไล่ด้วยด้ายสีแดงนะครับ
โอ้ ครับผม
มาถึงจอนะครับจอต้องเป็นทัชสกรีน
ครับผม เป็นจอทัชสกรีนแล้วนะก็คือรองรับระบบบลูทูธนะครับ
นี่นะครับ
Navigator ครบ
แล้วก็เล่น ดี วี ดี นะครับได้ทุกอย่าง
ใช่ครับ
แถมมานะครับเป็นต้องขาดไม่ได้เลยนะครับเรื่อง Navigator
Navigator ภาษาไทยนะ
เพราะว่ารถมันท็อปมันต้องมี
ถูกต้อง
นะช่องแอร์
ครับผม
นะครับที่ปรับนะครับเกี่ยวกับเรื่องระบบแอร์ครับน้องทูชัดเจนตัวหนังสือ
ถูกต้อง
นะครับแยกนะครับแยกโซนได้เป็นออโต้แล้วนะครับตัวนี้
ครับผม
นะแล้วแต่
หน้าจอแสดงผลก็เป็นดิจิตอลแล้วนะ
เป็นนะครับเป็นทุกอย่างและอีกอย่าง
ครับผม อ่ะ
ทุกลายนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเขาจะไล่ด้วยคาร์บอนลายคาร์บอน
ครับผม ก็คือเป็นอารมณ์รถสปอร์ต ชื่อก็บอกอยู่ว่าเป็น TRD Sportivo นะครับรายละเอียด
นะ
accessory ภายในนะครับ ทั้งภายนอกด้วยทุกอย่างจะมีแฝงความสปอร์ตเข้ามา แบบว่าเต็มอัตราที่เขาให้ได้เลย
คาร์บอนหมดนะครับแม้กระทั่งกุญแจ
ถูกต้องแม้ว่ากุญแจ ใช่
นี่นะครับกุญแจจะต้องเป็นแบบนี้จะมีลักษณะกุญแจเป็นแต่ของตัว TRD เท่านั้น
ถูกต้องนะครับ
แล้วพอมานะครับเรื่องโหมดการขับขี่นะครับ
อ่ะ
มี Eco Mode Power Mode
ที่สำคัญมี Paddle Shift ด้วยพี่หนึ่ง
คันนี้นะครับมีอยู่แล้วครับแต่ที่ผมกำลังจะบอกนะครับมีทั้ง
คือ
Shiftronic Shiftronic ก็คือคันเกียร์นะครับเป็นของโตต้า
ครับผม
ผมชอบมากโตต้านะครับเขาจะทำเกียร์ขั้นบันได
ใช่
นะครับใครที่ไม่อยาก Paddle Shift ที่พวงมาลัยนะครับนี่นะครับ ผมทำไว้แล้วนะครับ
อารมณ์ feeling ชอบเล่นเกียร์มือ คุณเล่นเกียร์มือไป
อ่านี่นะครับ นี่นะครับนี่รถเกียร์นะครับแล้วก็ดูหน้าจอได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
อ่าให้ตากล้องนะครับซูมเลยนะครับอ่านี่ผมเข้ากับคันเกียร์นะครับพวงมาลัยผมไม่ได้ไปยุ่งนะครับสอง สาม สี่ห้าหก
อ่าเราให้อันนี้เขาให้ดูเป็นตัวอย่าง
นี่เข้าให้ดูนะครับนี่คือรถจอดนะครับนี่คือเราเช็คเกียร์ได้ว่ารถคันนี้นะครับ ระบบนะครับของการทดเกียร์กี่จังหวะ
ใช่
Fortuner ตัวนี้ให้มาถึงหกจังหวะนะครับผมบอกได้เลยวิ่งได้ยาวๆแบบสบายๆ
ครับผม ขับสนุกอย่างที่ผมบอกเลย
อ่ะ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะเข้ากับ Paddle Shift
อ่า
นะเราเข้าเข้าตรงนี้ธรรมดาแล้วเราก็มากด
ใช่
นะครับตัวนี้นะได้เหมือนกัน
ครับผม
พวงมาลัยของโตต้านะครับเขาจะไล่ด้ายแดงนะครับแล้วก็ดูหนังนะครับตรงนี้
อืม
ถ้ารถมันวิ่งมาเยอะนะครับไอ้ตรงหนังตรงนี้มันจะลื่นมันจะไม่เป็นลายดอกใช่แล้วก็ข้างบน
มันจะวาวมันจะมันวาว เป็นคาร์บอน
ให้ความคลาสสิกมานะครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับดูนะครับ
อ่า
คาร์บอนไฟเบอร์นะครับไม่พอพวงมาลัยต้องเป็นพวงมาลัย multifunction
โอ้ยคันนี้มีทั้ง
ปุ่มเยอะแยะเหลือเกิน
multi มี
<laughs> มีหมดทุกอย่าง
โอ้ยเยอะนะโอ้ยใช้คำว่าครบเลยนะคันนี้
มี multifunction ไม่พอนะครับ
มี cruise control ด้วย
รถ ต้องขับไม่ได้ขาดไม่ได้ cruise control ก็ต้องมีนะครับ
อืม
อ่ะน้องโท
ครับ
เรามาดูกันข้างบนต่อ
นะรายละเอียดด้านบน
ฝ้ากันดีกว่าเพดาน
ครับผม
นะครับเป็นยังไงบ้าง
ฝ้านะครับก็จะเป็นสีเทาอ่อนนะครับ ก็คือสีคลาสสิกและสีพื้นๆนะครับ ตัวนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษ
ไป อ่ะไปเราไปดูข้างหลังเปิดประตูเลย
มา
น้องตูนั่งแล้วรู้สึกเป็นยังไงแล้วก็มีแอร์หลังด้วย
สบายครับ ผมบอกเลยว่า
มีตัวเสียบไฟต่างๆนะครับ
อ่ะ มาส่งด้านหลังนะครับ คอนโซลข้างประตูนะก็เป็นลูกเล่นเดียวกันนะครับ เป็นสีดำนะครับ สลับด้วยแดงนะ เป็นสีดำสลับด้วยแดงนะครับ อ่า ชัดเจนนะ มีเพจ TRD ครบนะครับ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะดำแดงนะครับ เหมือนกันด้านหน้าเลยนะครับ คุมโทนเดียวกันนะครับ คือใช้คำว่าโทนสปอร์ตก็แล้วกันเนาะดำแดงนะครับเดินด้วยด้ายแดง
ใช่ แล้วก็ ให้ตัวใส่คาร์ซีทมาด้วย
นะ ถูกต้องนะครับตรงนี้ก็มีตัวใส่คาร์ซีทนะครับ
นะครับ
พรมเป็นพรม TRD อ่าไม่ต่ออีกนิดนึงนะครับ นะพรมรองก็จะมีพรม TRD นะครับเป็นชุดแต่งก็คือทั้งคันเลยนะครับ
แล้วก็แอร์นะครับไม่ต้องห่วงว่าไม่ทั่วถึงนะครับแอร์จะเป็นแอร์สามตอน
อ่ะมา แอร์สามตอนนะครับมีปรับออโต้จากด้านหลังถูกต้องนะครับเอ๊ะมานิดนึงนะครับเห็นไหมตัวนี้นะครับผมสามารถปรับลมแอร์นะครับจะเป็นออเห็นไหมผมเปิด
แล้วก็ปรับได้จากข้างหลัง นะ
auto หรือจะเป็น manual ก็ได้นะครับ auto นี่คือเขาก็ ทำงานตามอุณหภูมินะครับผมอ่าหรือเราเป็นเลือกเป็น manual เราก็กดปรับมานะแล้วก็ manual นะครับสามารถปรับเองได้นะครับในจุดนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นไฟหลังนะก็เป็นไฟสีขาวเหมือนกันนะครับผม
นะครับเปิดขึ้นมาดูนะครับอันดับแรกเลยนะครับต้องดูคันหน้าก่อน
ครับ อ่ะ
ดูคันหน้านะครับน็อตไม่มีขยับ
ยังไง ครับผม
น็อตไม่มีขยับหม้อน้ำเดิมนะครับหม้อน้ำเดิมหม้อพักเดิมไม่เคยถอดออกมา
ครับผม ครับผม เฮ้ยหูสีแมกกาไลท์ตรงนี้ยังสวยมากเลย
ก้มลงไปก้มลงไปนะครับมองอะไรนะครับตรงนี้ผมมองคานหน้าครับข้างล่างมันมีตัวบนมีตัวล่างนะครับรถไม่มีชนแน่นอนเพราะว่าขนาดตัวล็อกนะครับตรงนี้ยังไม่เคยรื้อออกมา
ครับผม ดูสีสปริงนะครับดูสีสปริงล็อกฝากระโปรงหน้านะครับอันนี้ยังสปริงเดิมอยู่เลยนะเออสวยงาม
ใช่ นะ ไฟไม่มีหักนะครับตะเข็บเดิมทุกอย่างแม้กระทั่งน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอย
ครับผม ครับผม mark จุดครบนะครับแม้แต่กิฟล็อกสายเนี่ยจะเป็นกิฟเดิมเลยนะ
โคตรสวย
สวยจริงสวยจริงคันนี้นะครับครับผม
นะ วันนี้ก็ต้องขอจากกันไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ